สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ช่องห้ามป่วงเหลืองนะคะ
ค่ะทุกคนวันนี้จะมา เนี่ยนะคะวันนี้จะมาทำส้มตำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะ
วันนี้เราจะตำ
ตำแตง
แต่ง
แตงนะคะ
ของเด็กจะเป็นตำ
อ่า อ่าเริ่มจากใส่พริกค่ะ อ่า เราใส่พริกนะคะ
ใส่พริกเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มะนาว
เฮ้ยเราลืมใส่กระเทียมไปด้วย
อย่าเพิ่งตาม
หัวแยกกัน
กระเทียม
กระเทียมสองอันพอแล้วอ่ะ
ใส่แบบนี้เลยใช่
อ่า พอแล้วค่ะ กระเทียมพอแล้ว
พอแล้ว
อ่า
ตาม
แล้วก็พอ
ตามค่ะ
หนูกลัว
อ้าวใครจะคั้นมะนาวมาค่ะ
หนู
หนูไปคั้นทางนู้นค่ะ
ไปได้สักลูกหนึ่ง
อ้าวผ่ามะนาวก่อน
เอาตรงนั้นมาเถอะ
ผ่ากลางเลยผ่าครึ่ง
ไม่ได้ลูก
ผ่าให้หมดก่อนแล้วค่อยคั้นค่ะ
สุกแล้ว เอาลูกเขียวนู่นมาลูกเขียวนู่น
ระวังมือนะคะ อ่า อันนี้แม่ครัวคนตำ
อันเนี้ย
ตำฮะส่งตำ
น่าจะ
อืม
ฮะขยะส่งตำฮะขยะส่งตำดอกตา
ตำ อืมคนคั้นมะนาวค่ะ
ที่ฉันบอก ทุกคนต้องมีลีลาท่าเต้นนะคะส่งตำฮะขยะส่งตำฮะ
อ่า
นี่นะคะท่าเต้นของ
เดี๋ยวไม่เสร็จพี่แอน
ตำ
อ่า
วิดีโอ
แล้วก็พับถุง อ่า เตรียมปรุงค่ะ พับถุง
แกไม่กิน
นี่ก็จะเป็นปลาร้าเอ้ยปลาร้าบองนะคะ
โค้กมาจากไหน
อืม
ปลาร้าดองไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็น
ปลาร้าบอง
นี่หอมมาก
ปลาร้าบองค่ะ
หอมมากหอมมากเลย
เอา เอาทัพพีตักค่ะ ตักใส่ไปทัพพีหนึ่งอ่ะ ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาเลย อ่า เอาเดืองมาดีๆ
โอ้ยยาแม่เม็ดกระเด็นมัน
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โชว์เยอะ อืม
อือหื
ปลาร้าบองเป็นตัวเลย
อ ใส่ใส่น้ำน้ำอีกหน่อยค่ะ เอาเอาทัพพีดิตัก เอาทัพพีดิตัก เอาทัพพีดิตัก เออ
นี่นะคะน่าจะ
อ่า ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็
ลุงบัตร
ใส่น้ำปลานิดหน่อย
อยู่นะบา
เอาใส่น้ำปลานิดหน่อย
ลุงบัตรอะอยู่นะบา
น้ำปลาขวดนั้นยังไม่ได้เปิดหรอคะมาอันนี้เปิดก่อน
เอาเปิดแล้ว
เออ เอาใส่เข้าไป
เออบอกค่อยไหว
บีบใส่ไป ใส่ไปเลย
ตอนนี้มันยังแกล้งไปได้ทุกวัน
ยืบหนึ่งช้อนอ่ะเทไป เดี๋ยวเรารออ่ะใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ
แดดร้อนๆนะแดดร้อนๆหน่อยก็หลายมันจะเป็นลม
โห
เฮ้ยทุกคนน่าจะนะเหมือนยำเลย
เวีย กัดน้องโดนนะ น้องก็อยาก
อ่ะใส่ชูรสหน่อย
ใส่ชูรสนิดหน่อย
น้ำร้อนเดือดหรือยังอ่ะ ลวกปูก่อน
ใส่ทั่วไม่งั้นไม่หมด
เดี๋ยวเราต้องลวก เรามีปูดองนะคะ แต่ว่าเราต้องลวกก่อนนะ เดี๋ยวต้องเราลวกปูก่อน
ปูจับปูดำขยับปูนะ
แล้วก็ตำไปก่อนนะคะ ใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ ที่นี่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าไม่ทานนะคะ ไหนขอดูหน่อย
ปูทะเล
อือหือ รอมะนาวค่ะ
จาน นี่นะคะแล้วก็
อันนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่มะนาว
เราใส่มัน
เอาใส่เทใส่นี่ก่อน
ค่อยไปแทน
สองช้อน
ไอ้ปูเนี่ยปูไปข้าว
โอเคคนค่ะ
มันก็มาเอาเออ
คนให้เท่ากันนะคะอย่าเพิ่งพูดค่ะ คนอย่างเดียวอย่าพูดนะคะเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นนะคะ อ้าวช้อนมาชิมค่ะลูก แต่เอาช้อนมาชิมดู
วันนี้วันอะไร พระ
วันจันทร์วันจันทร์
ฮะ
วันจันทร์ยังไม่
นี่นะคะ
ยังไม่พัก
สีสันจัดจ้านค่ะ อ่ะชิมค่ะ
จะไปนู่นไป
เป็นไงคะ
ไปนู่นจริงจริงเลยเนี่ย
อะไร
เอ้าก็ไปเลยสิเขาเตรียมซื้อหอยซื้อปู
เป็นไงคะ เปรี้ยวเค็ม
เจียวเค็มหมดยกเว้น
เจียว
นัวยัง
เปรี้ยวเหลือเปรี้ยว
เดี๋ยวมีดไปด้วย
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
อือฮึ
ฟัน
น่าชิมก่อนว่านัวไหมค่ะ
ป่าไหน
นะคะนี่แล้วก็ใส่แตงไปนะคะ อ้าว คนเลยค่ะ อ่าจ้ะอ่าตาม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
เดี๋ยวฝาหาไม่เจออีก
อ่าคลุกเคล้าให้เข้าจานค่ะ อืมระหว่างอาจารย์
เอาไปให้
ร้องเพลงส้มตำหน่อย
ส้มตำพาพยาส้มตำพาพยาส้มตำดอกอะไรเป็นที่ลาที่ฉันบา
หน้าตาตำแตง ครกใหญ่ๆค่ะอ่ะ
เหลือแบบให้ตาก่อน
ตักใส่ไปให้คนแก่ก่อนค่ะ ทัพพีเดียวก็พอแล้วมั้งอ่ะใส่อีกนิดนึง อ้าวเอาไปให้ตาชวดเอาวางไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะมาจำใส่ใจของเรา
ให้ตอนนี้หน่อย
อืม
แกไม่กินหรอก ไม่ถ่าย คลิปดู
อ้าวนี่นะคะ เราใส่กล่องนี้ เยอะมากเลยค่ะ
โอชิโจโตโรย เช ว้า
ปลาร้าเป็นตอนๆก็ว่ากันไป
ถ้าหกนี่หาเลยนะแบบคว่ำไปทางนั้นนะ
<laughs> อย่าให้หกสิ
นี่มันออกนะ
เนี่ยอ้าวเห็นไหมคะ
ไม่ได้นะมันหนัก
อ่า
หนักมันยก
อืม ยกครกเทค่ะลูก
จริง กูรู้ว่ากูไลฟ์จริงนี่มันชั้นสองเลย
อ้าวเทน้ำลงไปด้วยเยอะๆแซ่บๆอ้าว ตักมาให้หมด
พี่จ๋าคืนนี้มันถือได้ใช่ไหม ถือได้ใช่ไหม
อันนี้ชมหน้าตำแตงนะคะ ตำแตงใส่ปลาร้านะ
ช่วงนี้เรากินแต่ส้มตำ
เดี๋ยวเจ๊การจะตำมะละกอนะคะตำแบบไม่ใส่พริกนะคะให้ให้น้องๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไอ้จ้า
บายบายไปพร้อมกับไมโครโฟนบ๊ายบาย